สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะพาไปเที่ยวบ้านศิลปินนะคะ บ้านศิลปินเนี่ยตั้งอยู่ในกรุงเทพนะคะ เขตคลองบางหลวงจรัญสนิทวงศ์ซอยสามค่ะ เพื่อนๆสามารถไปได้ง่ายๆเลยนะคะ นั่งรถเมล์จะนั่งรถไฟฟ้าหรือจะโดยสารโดยเรือมาก็ได้ค่ะ ที่เห็นนะคะก็เป็นสินค้า โอท็อป ของที่นี่ค่ะ เป็นสินค้าที่ชาวบ้านรวมกลุ่มกันทำขึ้นมาเพื่อเป็นของฝากให้กับนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวที่นี่นะคะ จะมีทั้งรูปวาด มีสมุด มีหนังสือ มีกำไล มีของเก่าๆมากมายให้ให้นักท่องเที่ยวเลือกดูได้ค่ะ เดินมาพักเดียวแล้วก็จะถึงบ้านศิลปินกันแล้วนะคะ บ้านศิลปินเนี่ยจะเปิดทุกวันนะคะ ตั้งแต่จันทร์ถึงอาทิตย์เลยค่ะ และไฮไลท์ที่นี่นะคะก็คือหุ่นละครเล็กค่ะ จะแสดงทุกๆบ่ายสองของทุกวันนะคะ เพื่อนๆสามารถมารับชมได้ค่ะ นี่นะคะก็คือจุดไฮไลท์ที่ทุกคนจะต้องมาถ่ายรูปที่นี่ค่ะ ถือเป็นจุดเช็คอินนะคะ ใครไม่มาถ่ายถือว่ามาไม่ถึงค่ะ ภายในบ้านศิลปินนะคะ ก็จะมีของฝากมากมายค่ะ เช่นโปสการ์ด เข็มกลัด รูป กระเป๋า เป็นต้นค่ะ ชั้นสองนะคะก็จะเป็นอาร์ตแกลเลอรี่ค่ะ เป็นที่รวบรวมผลงานเอาไว้มากมายนะคะ ทั้งรูปวาดของอาจารย์ แล้วก็รูปวาดของผู้คนที่มาที่นี่ค่ะ มีทั้งรูปปั้น มีทั้งหุ่นละคร จัดแสดงโชว์เอาไว้ที่ชั้นสองนะคะ เมื่อออกมาจากบ้านศิลปินนะคะ ก็จะพบกับสะพานลอยที่จะข้ามไปอีกฟากหนึ่งค่ะ สะพานลอยแห่งนี้จะพาไปที่ไหนนะคะ อยากรู้ต้องตามมาเลยค่ะ และปลายทางก็คือตลาดต้องชมค่ะ เป็นตลาดชุมชนนะคะ ที่นี่ก็จะมีของกินมากมายให้มาเลือกชมเลือกกินได้ค่ะ ตรงนี้นะคะเป็นอีกจุดที่ชอบมากๆเลยค่ะ เป็นจุดที่รวบรวมของเก่าเอาไว้นะคะ ที่เราไม่เคยเห็นค่ะ บางชิ้นนี่ก็เกิดไม่ทันนะคะ ได้มาดูที่นี่ก็ดีเหมือนกันค่ะ เมื่อถึงเวลาบ่ายสองนะคะ ก็ได้เวลาชมแสดงละครหุ่นเล็กแล้วค่ะ
มีชื่อว่า หนุมานชาญสมร
จบไปแล้วนะคะสำหรับทริปบ้านศิลปินค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ และสุดท้ายนี้มีรูปสวยๆมาฝากด้วยค่ะ